ไป ตรวจงานก่อน
เอาใบอ้อยเลยมาเนี่ย
ไปดูดิ เอาใบอ้อยมาถมทาง ดินมันยุบ รถ10 ล้อออกลำบาก อ้อยกำลังขึ้นแปลงปลูกใหม่
เดี๋ยว
ก็ ถ้านับจากระยะงอกด้วยก็ใกล้ๆจะ1 เดือน เนี่ย เริ่มเห็นแถวแล้ว ตอนนี้ชาวไร่กำลังเข็น ใบที่ จากรถ ตัด เอามาถมทาง10 ล้อ มันยุบ
อ่ะเอาเด้งแล้ว
เดี๋ยวนะครับ ถมให้ฟูเลย ออกไปเที่ยวแล้ว
ผมเลย
ออกไปเที่ยวแล้วใช่ไหม
ออกไปเมื่อคืนเที่ยว ยุบไม่ยุบเลยเนี่ย
อ๋อ ก็
จะไม่ยุบเลยเนี่ย
เอาดินช่วย
กลัวมันดิ เอาดินมาหมกหมกหมกเอานี่ปู
เนี่ยเอาใส่
เอาย่ำเขาย่ำไปเที่ยวเลยละ
ย่ำไปเที่ยวแล้ว
เดี๋ยวเอาใบมาช่วยหน่อย
เอาใบมาช่วย โอ้ดันลูดมาเลย เพราะแปลงอ้อยอยู่กลางนา ต้องทำทางออก ผ่ากลาง ใกล้จะ สำเร็จแล้วครับ ใกล้จะพ้นแล้ว ฝนตกมาก็จะเสี่ยงอีก เลยต้องเข้ามาติดตามดูอย่างใกล้ชิดช่วยชาวไร่ คอยดูคอยวางแผน เป็นชาวไร่รายใหม่นู่น โน้นแปลงโน้นตัดเสร็จแล้วเก็บอยู่ เดี๋ยวปีหน้าก็จะเป็นแปลงผืนเดียวกันก็จะตัดง่ายขึ้น เนี่ยครับเดี๋ยวปลูกต่อเป็นร่องเดียวกัน ไปนู่น เป็นชาวไร่รายใหม่เขายังไม่ค่อยรู้กับ เพิ่งจะเริ่มทำ จะเห็นการทำอ้อยดีขึ้นก็เลยเปลี่ยนจาก นาเป็นอ้อยทั้งหมด นะครับ กำลังลุย ใกล้จะเสร็จแล้ว ตู้นี้ก็คงพอดีอะ เต็ม นะครับ เหลืออีกประมาณสัก กี่ร่องเดี๋ยวไปดู น่าจะ 3-4 ร่องก็น่าจะหมดเลย แล้วก็กำลังงานเก็บ เสร็จจากแปลงนี้จะย้ายไปทาง อันนี้ครับ วังเดือน 5ก็เป็นแปลง ใหญ่ขึ้น ชาวไร่ ทำอ้อยมีประสบการณ์ทำอ้อยทางโน้น ก็ค่อนข้างจะ การกอง เพราะแปลงมันสั้น รถตัดก็ตัดลำบาก แต่ผลผลิตอ้อยดี ไร่ 10 กว่าตันอยู่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ